สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ อย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีเอื้องหวายเบนสันตาดำนะครับผม หวายเบนสันตาดำไม้ป่าแท้พม่ากำลังออกดอกแบบนี้นะครับ ตาดำนะครับผมหวายเป็นสันถือเบนสันถือว่าเป็นกล้วยไม้ป่าแท้โบราณที่ค่อนข้างหายากนะครับผม เป็นไม้พม่านะฮะ และคือตาดำตาดำคือเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมแบบนี้กำลังออกดอกกล้วยไม้เอื้องสายเวลาเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบทั้งหมด เพื่อเตรียมออกดอกนะครับผมและเขาจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับผมงานกำลังปลูกครับผมหวายเบนสันเป็นกล้วยไม้ที่ชอบร่มรำไรนะและแต่คือหายากครับผม รูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผมกำลังออกดอกแบบนี้นะฮะ มีตูมดอกไปด้วยนะครับผมเอาไปปลูกเอาไปบ่มเพาะแป๊บหนึ่งปีหน้าก็จะสวยครับ เพราะว่ามันกำลังงอกยอดใหม่ขึ้นมานะครับผมวันนี้ผมจัดจำหน่ายหวายเบนสันแค่1กิโล800 บาทรวมส่งนะฮะ1กิโล800 บาทรวมส่งใครรับ 3กิโล2,000 บาทรวมส่งนะครับผมเอื้องหวายเบนสันกล้วยไม้ป่าแท้พม่าหายากนะครับผมใครสนใจหวายเบนสัน1กิโล800 บาทรวมส่งมีบริการเก็บปลายทาง ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ 0959418988 add ไลน์มาได้เบอร์นี้เช่นกันครับ ที่เบอร์ 0959418988 เอื้องสายเบนสันนะ กำลังออกดอกทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผม1กิโล800 3กิโล2,000 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ